สวัสดีค่ะ ใบหม่อนค่ะ นางสาวพิมวรันศรีเมือง อายุ 16 ปี หมายเลข A028 ค่ะ อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน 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 ผิดความตั้งใจ ที่เป็นของฟ้า There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch is bringing me at the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go on and sell me out, I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. น้ำตา น้ำตาจระเข้ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา โบราณท่านว่าเอาไว้งูเข้าฟันใครจะได้เจอเนื้อคู่ หนูรอมาหลายฤดูไม่เห็นงูเห็นงูมาเข้าฟันสักคื
2 นาทีค่ะ
น ฝันร้ายมาทั้งกะปี จะเสือจะมีวิ่งหนีจนตื่นหงุดหงิดหัวใจทุกคืน กลัวขึ้นไปยืนอยู่บนไม้คา ขอบคุณค่ะ
A030 เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ พรพศรชัยนันนิธิค่ะ A030 ค่ะ ไม่รู้ว่าน้ำหรือไฟ แต่รู้ว่าไม่เคยหวั่น ถ้ามัน จำเป็นก็ร้ายให้แล้วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่างชีวิตขอเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมายที่แล้วแล้วได้ครอบครองฉันยอมให้มองว่าร้าย ต้องเปลืองตัวและหัวใจ ต้องแย่งชิงใคร ฉันจะทำ Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glass, I'm out the door. I'm gonna hit that city before I leave. Fresh my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, it coming back. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up. Tonight I'ma fly till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อย ผ่านไปแล้วนะคะ 30 คนด้วยกันจาก 65 คนนะคะสำหรับน้องๆทั้งหมดตอนนี้นะคะ ก็มีความสามารถกันเยอะมากและที่สำคัญ พี่ออมเห็นมีความคิดสร้างสรรค์หลายคนเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ป้าแจ๋วนะคะ ช่วยพูดถึงนะคะ การ Audtion ในช่วงเช้าวันนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหล
ค่ะ
อ่ะก็จะบอกว่าดีใจที่เห็นน้องๆ ทุกคนขึ้นมาแสดงความสามารถในเช้าวันนี้ แล้วก็ดูดีขึ้นกว่าที่เราเคยเห็นในรอบเปียโนหรือรอบอื่นๆนะครับ แล้วก็ดีใจที่น้องๆ ทุกคนดูมีความสุขมากในการ Audtion ในวันนี้นะครับ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าจริง ๆ แล้วได้หรือไม่ได้ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก มันสำคัญที่ตอนนี้มีคนเห็นเราแล้ว เยอะแยะมากมายไปหมด ที่สำคัญก็คือถึงฝันนี้จะไม่ได้มันจะมีฝันอื่นต่อไปอีก แล้วก็ดีใจกับน้องๆที่ทำลายกำแพงความตื่นเต้นทั้งหมด แล้วก็ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีด้วยความสุขส่งกระแสความสุขมาให้พวกเราได้ด้วยอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้ทุกๆคนเก่งมากๆเลยนะคะป้าแจ๋วคะเรายังเหลืออีกครึ่งทางนะ 35 คนที่เหลือนะคะทำให้ดีๆนะเพราะว่าตอนนี้เวทีนี้เป็นของหนูแล้ว 2 นาทีใช้ให้เต็มที่อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังติดตามการ Audtion สดของน้องๆอยู่นะคะในรอบ final นี้เนี่ยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งเป็น 24 คนสุดท้ายแล้ว ใครจะได้เป็นว่าที่นักล่าฝันวินาทีนี้สำคัญมากๆเลยทำให้เต็มที่นะคะ พร้อมกันต่อหรือยัง พร้อมแล้วนะโอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอเชิญหมายเลขต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะ
A031 เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ภูมิสิทธิ์วงศ์สมบูรณ์ครับ A31 ครับ คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น โอ้ คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ โอ้ โอ้ ละนอ แล้วกันโอ้ย พอสิเปิดผ้ามันกันออกมาส่องสิมองเห็น โมหนุ่มสาวมาฟังเพลงจังแม่นงามกันแต่นอ จังแม่นงามกันแต่นอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Go on now, go walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Think I crumbled? You think I lay down and die? Oh no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I got all my life to live, and I got all my love to give, but I will survive. I will survive. Hey, hey. Do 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 do. Hey, I will survive. ขอบคุณครับ
A032 เชิญค่ะ
สวัสดีครับ เบียร์ภูริวัฒน์ธีรชาติครับ ตึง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  ตึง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  ตึง ตึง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  I've heard reason what I cool, taking me places I can never been. But now you're getting comfortable and do nothing you did no more. Story making me pay for things your money should be handling. And now you act to use my car.
Drive all day you don't feel after take, and you have the old days you didn't even come and step to me. I to hold some money from me until you get chuck check next week. You tough lay, good for another tiger brother steering me. What have I found another a baller? When it's time to hold, needs someone to help me out. Stand up store like you who don't know what I'm about. Bill, can you play my telephone bill? Do you play my automobile? Should you play that maybe we can chill? I don't think you do, so what? Hey, you and me are through. Ding, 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 ding. ครับ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่มันล้นเออว่าเธอและเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอจะพูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
2 นาทีค่ะ
ขอบคุณครับ
A033 เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ แนน A033 ค่ะ
I got a man with two left feet, and when he dances not to the beat, I really think that he should know that his rhythms go, go, go. Does he brush up? Never brush up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brush up. He does nothing, the boy does nothing. Hey boy, how you been? I got a thousand lies to do to begin, and now I've been here, been there, traveling. Saw you at the corner, my wife kicked in, and 2 2 o'clock, you wearing tight jeans and real nice suit. You were smiling like you were just 17. Asking for a dance, he said yes please. Take a sip of dancing juice. Everybody's on to you. To the left and to the right, everybody hit the rhythm is on tonight. I'm gonna feel the beat within my soul. I need a man to take control. Let the melody blow you all away.
ท้องฟ้าราตรี มีเธอเคียงกาย มีสายและคลื่น จากเธอทนฝืนใจฉันครวญสะอื้น คืนนั้นยังชื่นบาน สวรรค์ลอยผ่าน วิมานลอยหาย แต่เหลือรอยสาย สลายลอยลม ฉันตรง อุรา ปีชาดาปีชาดาพร้อมเมื่อไรก็ร้องปีชาดาปีชาดาคิดไม่ออกก็ร้องปีชาดาปีชาดาชวนกันไปบ้านมารุโก
2 นาทีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
A034 เชิญค่ะ
สวัสดีครับ โซ่ครับ A034 ครับ
ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ ว้าวแม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง ความรู้สึกดีๆ
ขออนุญาตวางไมค์นะครับ เพลงนี้ก็อยากจะมอบให้กับมิตรภาพที่มีด้วยกันนะครับ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณครับ
A035 เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ BA 035 ค่ะ When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone who listen, and that way I have to mess up. Yeah, I forget about the consequences. For a minute I lose my senses. And then the heat of the moment, my mouth start going, the words start blowing out. But I never meant to hurt ya. I know it's time that I learned to treat the people I love like I wanna be loved. This is a lesson learned, and I hate that I let you down. And I feel so bad about it. I guess karma comes back around. 'Cause no, I'm the one that hurting, yeah. And I hate that I made you think that the trust we had is broken. Don't tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect, no, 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 no. Nobody's perfect, no. จากนี้ เธอก็คงไปดี ก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เองอย่างน้อย เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคยรัก ก็ดีแค่ไหน เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน
2 นาทีค่ะ
สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทำใจ ขอบคุณค่ะ